หัตถมินบทที่ 60 การชิงชัยระทึกขวัญ ตลอดทั้งร่างเสี้ยงกุนทิวแผ่กลิ่นอายอันเยือกเย็นที่เยียบออกตวาดเสียงเกลี้ยกล่อม ข้าพเจ้าจะออกไปในบัดดลพวกท่านหากยังติดตามผู้พันอย่าได้โทษว่าข้าพเจ้าอำมหิตไป สำเนียงเสียงกล่าวลักษณะท่าทีล้วนสยบขวัญวิญญาณผู้คน พริบตานั้นเสี้ยงกุนทิวคล้ายตัวแทนแห่งความตายสุดที่จะลุกลานกล้ำกลายได้ ยามกระทันหันทั่วทั้งวิหารใต้ฮงบอเตย ล้วนตกอยู่ท่ามกลางความสงัดงานกดคุกคามจิตใจทุกผู้คนจนอึดอัดแทบขาดใจตาย บรรยากาศในบริเวณถูกเร่งเร้าจนเขม็งตึงเครียดถึงขีดสุดเซี่ยงกุนทิวเริ่มสืบเท้าเคลื่อนกายแล้ว ถึงกับคิดฝ่าวงล้อมออกไปอย่างหักโหม อามิตาพุทธในเสียงสรรเสริญพระคุณดังกังวานเงาร่างสามสายพิ้วปราดออกมา แล้วเลี้ยวลงที่เบื้องหน้าเซี่ยงกุนทิวทั้งสามคือเลี้ยวตี้เลี้ยวห่วมเลี้ยวอิง ซึ่งมีศักดิ์ศรีสูงสุดในกลุ่มหลวงจีนที่นี้ เลี้ยวตี้เซี่ยงสือกล่าวว่าประสบคิดใคร่ไปแน่นอนเซี่ยงกุนทิวกล่าวเสียงเย็นชาข้าพเจ้าจะไหนไปไม่ได้หรือ เสียเริ่มยี่ไหนเลยเป็นสารที่ท่านคิดมาเป็นมาคิดไปเป็นไปได้ตามใจนึกอย่าว่าแต่ระหว่างท่านกับเสียมนักเสียวริมยังมีปัญหาต้องสะสางกัน เซี่ยงกุนทิวบังเกิดความทะนงถือดีลุกฮือโหมกล่าวว่า ข้าพเจ้าบอกแล้วว่าจะออกไปในบัดดล พลางสาวเท้าไหมสอดแทรกผ่านข้างกายเลี้ยวติ้งเลี้ยวห่วมและเลี้ยวอีกหลวงจีนเลี้ยวห่วมเลี้ยวอิงสืบเท้ามาก้าวใหญ่แยกฝ่ามือออกสกัดขวางทางเซี่ยงกูทิ้งไว้ เซี่ยงกูทิวตาถอประกายกาดเกลียวพันไขว้สลับสองมือเป็นรูปกากบาทขึ้นที่เบื้องหน้า นั่นเป็นท่าเริ่มต้นของหัตถ์จอมฟ้ารู้สึกมีรังสีการก้าวฝันแผ่พุ่งจากร่างเซี่ยงกูทิวเพียงบุคลิกทุ่งท่าก็สั่นขวัญสถานวิญญาณฝ่ายตรงข้ามแล้ว ช้าก่อนเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือผ่านส่งเสียงตวาดราวสนิบาตถลายขึ้น เซี่ยงกูทิวสถานใจเล็กน้อยขบวนทุ่งท่าชะลอชะงักโปร่งมูบ เลี้ยวติ้งเซี่ยงสือสืบเท้ามาก้าวใหญ่ล้ำหน้าเลี้ยวห่วมเลี้ยวอีก จอไม้เท้าทองคำพยางว่าวคิ้วเซี่ยงกูทิวแต่ไกล มันพอเคลื่อนไหวเซี่ยงกูทิวรู้สึกมีพลังกดดันที่ไร้สภาพขุนหนึ่ง กดคุกคามถึงตัวต้องมาเกิดความเขม็งตึงเครียดขึ้น เซี่ยงกูทิวฉุกใจคิดฝ่ายตรงข้ามนับเป็นคู่มืออันเข้มแข็งดูท่าทีหาคิดออกจากวิหารใต้ห้องปอดเตย หาได้ง่ายได้หนักใจนึกไม่ เลี้ยวติ้งเซี่ยงสือกล่าวเสียงทุ้มหนัก ประสบมั่นใจว่าสามารถบุกฝ่าออกไปหรือ ความดื้อรั้นทะนงของเซี่ยงกุนทิวประดังอีกครากล่าวว่า ย่อมแน่นอน ประสบอาศัยอะไรหรือ อาศัยหาดจอมฟ้าทั้ง18ท่า เลี้ยวติ้งเซี่ยงสือหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยกล่าวว่า เกรงว่าท่านยากใช้ออกได้ อาศัยพวกท่านทั้งหลายคนหรือ เพียงอาศัยอาตมาคนเดียวก็สามารถรั้งท่านได้ เซี่ยงกูที่มันเกิดความฮึกหาญเปี่ยมล้นส่วนคำว่า สำหรับกับท่านเพียงคนเดียวพระเจ้าจะไม่ให้ใช้หัตถ์จอมฟ้าออก นี่เป็นการต่อสู้ผูกพันถึงความเป็นความตายประสงค์จะได้รั่นปากโดยประการ เซี่ยงกูทิวเน้นเสียงว่าข้าพเจ้ากล่าววาจาคำใดไม่เคยแปรเปลี่ยนกับกลายมาก่อน ประสบมากหากแม้ประสบพ่ายแพ้ในเงื้อมมืออาตมาเรา เซี่ยงกูทิวกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยว ยอมรับการจัดการโดยปราศจากคำตัดพ้อตำหนิ เรียวติ้งเซี่ยงสื่อหน้าเคร่งขรึมสำรวมลงกล่าวว่า ตกลงอาตมาเชื่อถือว่าประสบเป็นบุคคลยึดถือวาจาเป็นสัจจะ ห่างรั้งไม้เท้าถอคืนกวาดสายตามาอย่างหลวงจีนทั้งหลายร้อยรูปเอ่ยสืบต่อ พวกเจ้าล้วนล่าถอยไปให้กับเรา หลวงจีนทั้งหลายร้อยรูปยังคงยืนหยัดกับที่กลับไม่ยอมถอยห่างไป หลวงจีนเลี้ยวห่วมเลี้ยวอีงสืบเท้ามาคนละก้าวใหญ่พูดว่า สือเฮียศิษย์ผู้พี่ เรียวติ้งเซี่ยงสอดคำคืน เราเรียกพวกเจ้าล่าถอยไปได้ยินหรือไม่ มันเห็นว่าเสี่ยวยี่เป็นผู้นำเหล่าสำนักมาตรฐาน ไหนเลยทุ่มเทกำลังทั้งสำนักจัดการกับบุรุษหนุ่มอายุเยาว์ผู้หนึ่งได้ ในวิหารใต้ฮงปอเตยมีแต่เลี้ยวติ้งเซี่ยงสือศักดิ์ศรีสูงสุด พลังฝีมือยอดเยี่ยมที่สุดย่อมสมควรต้านทานรับมือเซี่ยงกุนทิว แต่หลวงจีนเลี้ยวห่วมและพวกกลับคาดคิดอีกประการหนึ่ง เซี่ยงกุนทิวอายุยังยาวแต่ชื่อเสียงเกียรติภูมิสถานทั่วหมู่ลิ้ม ย่อมไม่ใช่มือชั้นธรรมดาหากแม้เลี้ยวติ้งเซี่ยงสือหากหานพ่ายแพ้เรา เจ้าสำนักเสียวลิ้มใต้ตีเซี่ยงสือและพวกพ่ายแพ้ในเงื้อมมือเซี่ยงกุนทิวมาแล้ว หากแม้เลี้ยวติ้งเซี่ยงสือเพียงพร่ำเสียทีผู้หนึ่ง ศิษย์สำนักเสียวลิ้มไหนเลยคุกคีอยู่ในวงนักเลงได้ แต่ทว่าเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือเมื่อกล่าวย้ำเช่นนั้นหลวงจีนเลี้ยวห่วมเลี้ยวอีกล้วนไม่อาจกล่าวกระไร ทั้งสองสบตากันวูบรอบถอนใจ ยกสองมือขึ้นกวัดแกว่งกล้าถอยมาด้านข้าง หลวงจีที่หลงเหลือล้วนไม่มีสิทธิ์กล่าววาจาแสดงความเห็น เคลื่อนถอยมารอบตำหนักโดยพร้อมเพรียงทิ้งช่องว่างที่กึ่งกลางวิหารแถบใหญ่ กึ่งกลางวงมีแต่เซี่ยงกูทิวและเลี้ยวติ้งเซี่ยงซือยืนประจันกัน ยิ่งขับเน้นบรรยากาศจนเขม็งตึงเครียด เลี้ยวติ้งเซี่ยงซือก้าวเฉียงเพื่อก้าวซุกเก็บเท้าทองอยู่ในแขนจีวรอันกว้างใหญ่พึมพำว่า อาตมาไม่ได้ปรามือกับผู้คนมา20 กว่าปีแล้วแต่วันนี้ไม่อาจไม่ลงมือ เสียงรำพันแผ่วเบายิ่งนอกจากตนเองแล้วไม่ว่าผู้ใด ก็อย่างคำนวณความในใจมันไม่ออก เลี้ยวติ้งเซี่ยงสือพันเงยหน้าขึ้นจับจ้องมองเซี่ยงกูทิวกล่าวว่า ประสบป้อนกระบวนท่ามาเถอะเซี่ยงกูทิวรู้สึกฝ่ายตรงข้ามสงบแน่วนิ่งปานขุนเขาบนภพ กลับผนึกเป็นอานุภาพที่ไม่อาจลุกลานกล้ำกลายยามนั้นไม่กล้าชลาเล่อเล่อกล่าวอย่างจริงจัง ขอล่วงเกินขาดขามแตะเท้าสะกิดพื้นลอยตัวขึ้นโถมและเลี้ยวลงหา พุ่งฝ่ามือทั้งสองออกร่างเซี่ยงขุนที่ลอยละลองดุจปุยนุ่นไร้น้ำหนัก สภาวะฝ่ามือประหลาดพิสดารล้ำขัดกับมรรคาวิชาบูอย่างสิ้นเชิง นี่เป็นท่าดาวตกสู่สุธาในจักรวาลแปดตลบ ของเท่าข้อมประหลาดนั่นเอง เลี้ยวติ้งเซี่ยงสือรอบตื่นเต้นสงสัยรั้งฝ่ามือขวาขึ้นหมายปิดป้องปะทะ หาคาดไม่ว่าสภาวะฝ่ามือเซี่ยงขุนทิวจู่โจมถึงตัวแล้ว เป้าหมายที่ลงมือสุดที่อย่างคาดคำนวณ เลี้ยวติ้งเซี่ยงสือสถานใจวูบเบี่ยงร่างมาด้านข้างสามก้าวหลบลอดได้อย่างหวุดหวิด พริบตาที่ท่านเลินเล่อดูแควนศัตรูถึงกับแทบเพียงพล้ำเสียทีต่อกระบวนท่าอันพิสดารประหลาดล้ำแล้ว ร่างเพิ่งยืนหยัดมานกระบวนท่าที่สองของเซี่ยงขุนทิวก็จู่โจมตามติดมาถึง กระบวนท่วงท่านี้ยังคงประหลาดพิสดารยากระหว่างป้องกัน กลับเป็นท่าจักรวาลแปดตลบกลับ เลี้ยวติ้งซึ่งสื่อแค่เสียงอย่างเย็นชากรีดร่างเป็นรูปครึ่งวงโค้งอย่างสวยงาม มือซ้ายร่วมกับเป็นบาดต่อยผางไปเบื้องหน้า ท่าร่างท่านพิสดารล้ำที่แท้เป็นวิชาก้าวจ้วงเนยหวยโป่ ท่าเท้าดอกบัว1ใน72ยอดวิชาของเสี่ยวยี่ สภาวะหมัดเข้มแข็งแกร่งกร้าวเป็นท่าเจี๊ยพั่วเทียนเกียร์ สถานฟ้าทลายศิลา ในเพลงหมัดล่อหั่นคุ้งหมัดอรหันต์ เกียรติภูมิของสำนักเสี่ยวลิ้มล้วนขึ้นอยู่กับเลี้ยวติ้งเซี่ยงซือคนเดียว เป็นภาระที่รับผิดชอบใหญ่หลวงปานใดดังนั้นเลี้ยวติ้งเซี่ยงซือพอลงมือตีโต้ ก็ใช้ออกด้วยยอดวิชาของเสี่ยวยี่ หลักวิชาใน72ยอดวิชาเหล่านี้เด่นล้ำเหนือธรรมดาจริงๆพลังหมัดพอทะลักทลายออกเซี่ยงขุนทิวต้องถอยกายไปสองก้าว จึงคลี่คลายสลายได้เลี้ยวติ้งเซี่ยงซือพอชิงเป็นฝ่ายบุกรุก ก็สะอึกปราดมาดุจสายฟ้า ตวัดสองแขนขึ้นอึดใจเดียวจู่โจมออกสามหมัดสามฝ่ามือ ทุกกระบวนท่าพิสดารเกรี้ยวกราดกำลังภายในทะลักปั่นป่วน ล้วนเป็นเคล็ดวิชาของสำนักเสี่ยวลิ้ม เซี่ยงขุนทิวได้แต่หลบซ้ายเลี่ยงขวากรีดปาดฝ่ามือคลี่คลายฝ่ายเดียว หากไม่ใช่เซี่ยงขุนทิวสายตาคมกล้าท่าร่างคล่องแคล่วว่องไว คงเพียงพล้ำพ่ายแพ้ภายใต้สามหมัดสามฝ่ามือนี้แล้ว จนบัดนี้เซี่ยงขุนทิวเพิ่งสำนึกทราบว่าเสี่ยวยี่ที่สามารถเป็นผู้นำวงนักเลงทุกยุคทุกสมัยหาใช่โชคช่วยบังเอิญไม่ วิชาฝีมือสำนักเสี่ยวลิ้มล้วนลึกล้ำสุดยอดจริงๆหลวงจีเสี่ยวลิ้มยี่ที่ชมดูอยู่รอบข้างค่อยคลายใจลง คำนวณจากสภาพเบื้องหน้าเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือมีโอกาสได้ใช้แน่นอน เซี่ยงกูทิวต้องแตกตื่นทั้งเดือดดาลแต่ตนนิสัยสนงถึงดี ไหนเลยยินยอมรับการพ่ายแพ้เลี้ยวติ้งเซี่ยงสือไม่อนุญาตเซี่ยงขุนทิวมีโอกาสพักผ่อนเอาไว้ใจ ก้าวเท้าด้วยท่าเท้าดอกบัวทุ่มเทกระบวนท่าออก ท่าฝ่ามือพันแปรเปลี่ยนกับกลาย จากเกี้ยวกราดรุนแรงเป็นพลิกแพลงฉาบฉวย นี่คือวิชาคิมนาชิวมือคว้าจับ36ท่าทุกกระบวนท่าพลิกแพลงย้อน ติดต่อการซ้ำซ้อนยากระหว่างป้องกัน ชั่วพริบตาใช้ออกด้วยท่าคาเล้งสอเทียนกล้ากลุ่มมังกรร้ายคาจีชิกฮวงสะกดเจ็ดห่วงและกิมสีกิ้วข่วงใยทองพันข้อมือ รวม3กระบวนท่าซึ่งคนที่ถึงกับถูกคุกคามถอยร่นไป5ก้าว ทุกท่าเพลงพุ่งเฉียดผ่านชายเสื้อแทบทำร้ายถูกร่างกายหวุดหวิดหวาดเสียวยิ่ง นับแต่เซี่ยงกูทิวออกสู่วงนักเลงไหนเลยเคยทุลักทุเลป่านนี้มาก่อน ยามนั้นกูร้องด่างกังวานมิรอให้เลี้ยวติ้งเซี่ยงสื่อจู่โจมท่าที่สี่มาถึง ผิวกายขึ้นกลางอากาศ ร่างเซี่ยงกูทิวคล้ายกับฐานหลุดจากแหล่งดีดพุ่งตรงขึ้นไป ระดับความเร็วของท่าร่างอยู่นอกเหนือขอบเขตของมนุษย์ปุถุชนจริงๆยอดฝีมือสำนักเสียวลิ้มแม้แต่เลี้ยวติ้งเซี่ยงสื่อยังปากอ้าตาค้างวิชาตัวเบา ที่เซี่ยงกูทิวใช้ออกคือ99เหินนภานั่นเอง เซี่ยงกูทิวก้าวเท้ากลางอากาศ2ก้าวคิดสลัดหลุดจากการลุกได้กระหน่ำของฝ่ายตรงข้าม กอบกู้สถานการณ์คืนมา ได้ยินเลี้ยวติ้งเซี่ยงสื่อตวาดว่า หนีไปที่ใด พร้อมกับเสียงดังสาดพุ่งร่าติดตามขึ้นมา เพราะเพื่อค้ำจุนกิตภูมิเสียงยี่ให้ดำรงคงบ้านมันจึงไม่ยั้งมือไม่ไหวตีแม้แต่น้อย อากาศกริยาเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือแม้รวดเร็วเซี่ยงกูทิวอย่างว่องไวกว่า เซี่ยงกูทิวเปล่งเสียงรอดังยาวนานก้าวเท้ากลางอากาศอีกก้าวใหญ่ลอยขึ้นสูงหนึ่งวาเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือพอจู่โจมพลาดผิด ก็สอยเท้ากลางอากาศกรีดร่างเป็นรูปครึ่งวงโค้งไล่ล่าตามติดขึ้นมา ความรวดเร็วสวยงามของท่าร่างน้อยครั้งที่เซี่ยงกูทิวจะพบผ่าน เปรียบกับวิชาก้าวย่างกลางเวหาของสำนักต่างไห้หาได้เป็นรองไม่ ที่แท้นี่เป็นตัวเบาจงหุ้นถุยบันไดทะยานเมฆ ของเสี่ยวยี่เลิศล้ำเหนือวิชาตัวเบาทั้งแผ่นดิน สีหน้าเซี่ยงกูทิวปรากฏแววตื่นเต้นตระหนกอีกครารอบร้องในใจ ราวกับต้องการดูว่าท่านสามารถลอยตัวอยู่กลางอากาศได้นานเท่าใด พอได้คิดก้าวเท้าที่สี่ลอยสูงขึ้นไปอีกศีรษะแทบสัมผัสถูกเพดานวิหาร เลี้ยวติ้งเซี่ยงสือก็อาศัยวิชาตัวเบาบันไดทะยานเมฆติดตามขึ้นมาโดยไม่ยอมเลิกราเซี่ยงกูทิวพันหักเหทิศทางกลางอากาศเป็นก้าวที่ห้าที่หก เงาร่างสองสายพุ่งฉวัดเฉวียนอยู่กลางอากาศชวนให้ผู้ชมดูตาละลายพร่างพราย และแล้วตัวเบาก็ก้าวเหินนภาและบันไดทะยานเมฆก็พิสูจน์ความเหลื่อมล้ำต่ำสูงคืน เลี้ยวติ้งเซี่ยงเสือสายลมปราดอึดหนึ่งไล่ล่าตามขึ้นมาหักเหทิศทางกลางอากาศ5ครั้งซ้อนๆ คล้ายเปล่งอานุภาพถึงขีดสุดแล้ว รู้สึกลมปราดที่ผนึกขึ้นเสื่อมสลายไม่อาจพลิ้วละลิ้วลงสู่พื้นเมื่อเปล่งลมหายใจอึดใหม่ ฮ่าฮ่าฮ่า ขณะที่เลี้ยวติ้งเซี่ยงซือห่างจากพื้นแปดเชียเซี่ยงกูเที่ยวพันเป่งเสียงหัวเราะหิวคุ้มคร่างถมป่าลงมาดุจสีโฉบเหยื่อ เพื่อศักดิ์ศรีเกียรติภูมิและความปลอดภัยตนเองเซี่ยงกูที่ไม่อาจพ่ายแพ้แก่เลี้ยวติ้งเซี่ยงซือเด็ดขาด ยามนี้นับเป็นโอกาสชั่ววูบดังนั้นเซี่ยงกูเที่ยวคิดฉกฉวยช่วงเวลานั้น จู่โจมเอาชัยในท่าเดียวเซี่ยงกูเที่ยวไม่ยอมพ่ายแพ้ เลี้ยวติ้งเซี่ยงซือและศิษย์สำนักเสียวเลี้ยมไหนเลยยินยอมพ่ายแพ้ หลวงจีที่ชมดูอยู่เห็นเซี่ยงกูที่พุ่งโถมลงพร้อมกับกระแสพลังหนักหน่วงแกร่งกล้าว สร้างความตื่นตระหนกยิ่งเสียงอุทานดังระงมล้วนเปล่งจากปากศิษย์สำนักเสียวเลี้ยมอย่างสุดระงับ หากแม้นเซี่ยงกูทิวจุดโจมถูกเป้าหมายต่อให้เลี้ยวเต้งเซี่ยงสือมีพลังฝีมือสูงเยี่ยมกว่านี้ ก็ต้องรับบาดเจ็บสาหัสอย่างนั้นเกียรติภูมิของเซียงมี่นับว่าย่อยยับอับปราอนาคตภายหน้าจะปรากฏเป็นรูปใด สุดที่จะอย่างคาดคำนวณได้หรือเซียงมี่ ที่มีประวัติศาสตร์ยืนยาวหลายร้อยปีต้องเสื่อมโทรมในเงื้อมือเทพหัตถมินเซี่ยงกูทิวจริงๆ